สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน นาฏศิลป์ออนไลน์กับครูกล้วยวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องการแสดงพื้นเมืองภาคต่างๆ นักเรียนอยู่ภูมิภาคอะไรกันบ้างคะ คุณครูเป็นคนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา อยู่ภาคกลางค่ะ ที่มาของการแสดงพื้นเมืองภาคต่างๆนะคะ การแสดงพื้นเมืองเป็นศิลปะแห่งการร่ายรำ มีทั้งระบำ รำ และรูปแบบของการละเล่นค่ะ ซึ่งการแสดงต่างๆ จะมีเอกลักษณ์เฉพาะนะคะ เป็นกลุ่มของชาวบ้านในแต่ละภูมิภาค เขาจะแสดงออกมาในรูปแบบการร่ายรำนะคะ หรือว่าอาชีพ ความเชื่อประเพณีต่างๆนะคะ ของภูมิภาคนั้นๆนะคะ สามารถแบ่งเป็นทั้งหมด 4 ภูมิภาคค่ะ ครูยกตัวอย่างคลิปวิดีโอนะคะ ซึ่งเป็นการแสดง 4 ภาค ให้แสดงถึงการแต่งกายแต่ละภูมิภาคให้นักเรียนลองสังเกตดูนะคะว่า ผู้หญิงทั้ง 4 คนนี้มีลักษณะการร่ายรำหรือการแต่งกาย หรือบุคลิกภาพในการรำแตกต่างกันอย่างไร มาเริ่มที่การแสดงพื้นเมืองภาคเหนือเลยนะคะ ส่วนใหญ่จะขึ้นต้นคำว่าฟ้อนค่ะ การฟ้อนเป็นวัฒนธรรมของชาวล้านนา และกลุ่มชนเผ่าต่างๆ เช่น ชาวไทลื้อ ชาวไต ชาวยง ชาวเขินค่ะ ลักษณะของการฟ้อนจะแบ่งออกเป็น2ลักษณะ คือแบบดั้งเดิมและแบบที่ปรับปรุงขึ้นใหม่ แต่ทั้งสองแบบนี้นะคะ ยังคงรักษาเอกลักษณ์ของการแสดงไว้นะคะ นั่นก็คือมีลีลาที่อ่อนช้อยงดงามนะคะ มีการแต่งกายตามวัฒนธรรมท้องถิ่นที่สวยงาม ประกอบกับการบรรเลงการขับร้องของดนตรีพื้นบ้านพื้นเมืองของชาวเหนือนะคะ เช่น วงสะล้อซอซึงนะคะ ส่วนใหญ่การแสดงภาคเหนือเนี่ยจะมักแสดงในงานบุญต่างๆนะคะ หรือว่างานต้อนรับแขกบ้านแขกเมือง ครูยกตัวอย่างการแสดงฟ้อนเล็บให้เห็นพี่ยาย่าแสดงไหมคะ อันนี้เอามาจากเรื่องกลิ่นกาสะลองนะคะ อันนี้ก็คือตอนนี้ก็คือ นางเอกเขากำลังรำฟ้อนเล็บหน้าขบวนนะคะ เป็นงานบุญงานหนึ่งของชาวเหนือนะคะ ก็ถือว่าเป็นการแสดงที่อ่อนช้อยงดงามแล้วก็อ่อนหวานมากเลยค่ะ การแสดงฟ้อนสาวไหม เป็นการฟ้อนพื้นเมืองที่เลียนแบบมาจากการทอผ้าของชาวบ้าน ท่ารำจะเน้นการเคลื่อนไหวที่เชื่องช้า อ่อนโยน นุ่มนวลนะคะ ซึ่งจะสอดคล้องกับการทอผ้าที่ต้องมีความระมัดระวังไม่ให้เส้นไหมนั้นพันกันค่ะ การแสดงพื้นเมืองภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เป็นศิลปะการรำและการละเล่นของชาวอีสาน แบ่งออกเป็น2กลุ่มวัฒนธรรมค่ะ คือกลุ่มอีสานเหนือ มีวัฒนธรรมไทยลาว ซึ่งมักจะเรียกกันสั้นๆว่าเซิง ฟ้อน และก็หมอลำค่ะ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มของอีสานใต้ ซึ่งได้รับอิทธิพลมาจากไทยเขมร มีการละเล่นที่เรียกว่าเรือง ลักษณะการละเล่นของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ก็คือจะสนุกสนานนะคะ ร่าเริง กระชับฉับไวนะคะ เครื่องดนตรีประกอบการแสดงเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกพิณ แคน ซอง กลองยาว ฉิ่งฉาบ โปงลาง แล้วก็โหวดค่ะ การแสดงพื้นเมืองภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หรือว่าภาคอีสานนะคะ วันนี้คุณครูจะแนะนำการแสดงโปงลางอีสานให้ด้านบนค่ะ เป็นการแสดงที่ชายหนุ่มเนี่ยนะคะ ออกมาร่ายรำด้วยท่าทางที่สนุกสนานเกี้ยวพาราณสีกันจีบกันนั่นแหละค่ะนักเรียนนะคะ นักเรียนจะดูแล้วนักเรียนอาจจะสนุกเต้นตามไปได้เลยก็ได้นะคะ มาต่อกันที่การแสดงพื้นเมืองภาคกลาง เป็นภูมิภาคบ้านเกิดของคุณครูเองค่ะ การแสดงพื้นเมืองภาคกลางนะคะ เป็นศิลปะการร่ายรำและการละเล่นของชาวภาคกลาง ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นอาชีพของเกษตรกรรม ศิลปะการแสดงเนี่ยจะสอดคล้องกับวิถีชีวิตต่างๆนะคะ บวกไปกับความบันเทิงความสนุกสนานของคนภาคกลาง เป็นการละเล่นการแสดงเพื่อพักผ่อนหย่อนใจ หลังจากเสร็จจากการทำงาน การแต่งกายก็จะแต่งแบบชาวบ้านท้องถิ่นทั่วๆไปนะคะ เครื่องดนตรีพื้นบ้านก็คือกลองยาว โทน ฉิ่ง ฉับ กรับ และก็โหม่งค่ะ ครูจะยกตัวอย่างการแสดงให้2การแสดงนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ตัวอย่างการแสดงพื้นเมืองภาคกลาง การแสดงชุดแรกเลยคือการแสดงเต้นกำลำเคียวที่นักเรียนกำลังเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ นักแสดงนะคะ จะถือเคียวเกี่ยวข้าวนะคะ แล้วก็ต้นข้าวแห้งเนี่ยเป็นอุปกรณ์ประกอบการแสดงหลักเลย การแสดงชุดนี้นะคะ ได้รับมาจากชาวบ้านเลยนะคะ ที่ประกอบอาชีพการทำนาซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ หลังจากที่เหน็ดเหนื่อยจากการทำนาแล้วเนี่ย เขาก็จะจับคู่มาร้องเต้นกำลำเคียวกันนะคะ เป็นการร้องโต้ตอบกันระหว่างฝ่ายหญิงและฝ่ายชาย และการแสดงพื้นเมืองภาคกลางอีกชุดหนึ่งนะคะ ที่ครูจะแนะนำก็คือการแสดงรำเถิดเทิง หรือรำกลองยาวค่ะ การแสดงชุดนี้สันนิษฐานว่าได้รับอิทธิพลมาจากชาวพม่า หลังจากที่ว่างจากการทำศึกนะคะ เขาก็มาได้ดูว่า เอ๊ะ ชาวพม่าเนี่ยเวลาว่างเขาเล่นอะไรกัน ก็คือเขาจะเล่นรำกองยาวกันนะคะ ชาวไทยก็เลยได้เอามา ประดิษฐ์ท่ารำขึ้นใหม่นะคะ ให้เป็นของชาวไทยเรานะคะ ซึ่งรำกองยาวของเราเนี่ยนิยมแสดงในงานบุญงานรื่นเริงต่างๆนะคะ งานแห่นาคงานบวชงานแห่กฐินนะคะ ก็จะมีนักเรียนสังเกตว่าจะมีรำกองยาวเนี่ยรำหน้าขบวนตลอดเลย หรือจะเป็นงานแต่งงานก็ตามนะคะ มาถึงการแสดงภาคสุดท้ายแล้วค่ะ การแสดงพื้นเมืองภาคใต้นะคะ การแสดงพื้นเมืองภาคใต้แบ่งออกเป็น2กลุ่มวัฒนธรรม คือกลุ่มของวัฒนธรรมชาวไทยพุทธ และกลุ่มของชาวไทยมุสลิมค่ะ ยกตัวอย่างเช่นการแสดงของชาวไทยพุทธนะคะ ก็คือการแสดงโนรา หรือการแสดง เชิดหนังตะลุงอะค่ะ ส่วนการแสดงของไทยมุสลิมก็คือการแสดงลงเงงซัมเปงนะคะ หรือว่าลิเกฮูลูที่นั่งขัดสมาธิแล้วก็ตีหน้าขาอย่างเงี้ยนะคะ นักเรียนเคยได้ชมกันมาบ้างแล้วนะคะ ลักษณะเด่นๆเลยของการแสดงภาคใต้เนี่ยก็คือเขาจะมี ทำนองเพลงแล้วก็จังหวะเท้าที่ให้จังหวะที่หนักแน่นนะคะ แล้วก็เน้นการใช้สะโพกค่ะ เครื่องดนตรีหลักเลยของภาคใต้นะคะ ก็จะมีกองโนรากองโพน กองโทนค่ะ แล้วการแสดงอีกประเภทหนึ่งก็คือการแสดงที่เกี่ยวกับอาชีพ เช่น ระบำกรีดยาง ระบำร่อนแร่ค่ะ วันนี้ครูจะยกตัวอย่างการแสดงโนรานะคะ ให้นักเรียนได้ชมค่ะ โนรา มีท่ารำแม่บทแบบเดียวกับละครชาตรีค่ะ บทร้องเป็นกลอนสด ผู้ขับร้องหรือผู้แสดงเนี่ยต้องใช้ปฏิภาณไหวพริบ ในการสรรหาคำให้มาสัมผัสคล้องจองกันได้อย่างฉับไว ท่ารำและบทร้องต้องสอดคล้องกันค่ะ ยกตัวอย่างเช่น การอวดกำไลข้อมือ เสื้อ ข้อเท้า สร้อยคอนะคะ ของผู้แสดงที่สวมใส่เอง หรือการเป็นการอวดฝีมือการไล่รำของตนเองนะคะ ลักษณะการแสดง ใช้ผู้ชายแสดงล้วน แต่ปัจจุบันได้มีการใช้ผู้หญิงเข้ามาแสดงร่วมด้วยค่ะ